สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Joe Channel Toy Clip นะครับผม วันนี้ผมก็มีตัว งาน GOGOTOY นะครับผมเป็นหัวของโทนี่สตาร์คนะครับผมเอามาใส่กับตัว Iron Man พวก Iron Man ตัวงาน ZD Toys นะครับที่เราสะสมกันมาเปลี่ยนหัวได้นะครับผม ตัวนี้เป็นงานที่สามารถนะครับผมถอดหน้ากากของ Iron Man ขึ้นแล้วก็เป็นหน้าของโทนี่สตาร์คนะครับผมวันนี้ผมก็จะเอามาให้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอ่าตัวกล่องนะครับผมมันจะเป็นมาอย่างนี้เลยครับผมนะจะเป็นกล่อง แบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีคำว่าอ่า GOGOTOY นะครับผมก็จะเป็นอ่าตัวงานของ ของค่าย GOGOTOY นะครับผมแล้วก็เป็นหัวของอ่าโทนี่สตาร์คนะครับอยู่ข้างในปกติถ้าอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูปกติถ้าตัว Iron Man ของเราถ้าเราถอดหัวออกมามันจะเป็นอย่างนี้นะครับผม อ่า ถ้าเราถอดหัวออกมามันจะเป็นอย่างนี้อืม แต่มันจะไม่สามารถถอดหน้ากากอะไรได้ มันจะเป็นมายึดติดกันมาเลย นะครับผม แต่ตัวของงานของ GOGOTOY นะครับผมเขาทำมาเพื่อเล่นกับ งาน ZD Toys หลายๆอย่างนะครับผมอ่ามันจะสามารถถอดหน้ากากขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับผมนะดูกันเลย อ่าก็จะมีโฟม ไว้นะครับกัน ไหนนะครับ เปิดออกมานะครับ ผมก็จะมีตัว หน้ากากของตัว Iron Man แล้วครับผมจะมีตัวหน้ากากของ Iron Man นะครับผม นี่ครับผมเป็นแบบนี้อืมเป็นหัวเหมือนกันเราดูอาจเผื่ออาจจะไม่มีอะไรที่แตกต่างนะครับผม เนี่ยครับผมแล้วก็จะมีตัว อ่า จอยนะครับผมเพื่อเปลี่ยนนะครับผม อ่าใส่หัวอ่ากับตัวต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็เป็นโฟมเป็นกล่องของมันนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของ ตัว อ่าตัวหัว Iron Man ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะออกมาให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมพอเราเอาหัวตัวของ GOGOTOY ออกมาเราก็จะดูเหมือนว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับอ่าตัวหัวของ ตัว Iron Man ที่ ZD Toys เขาทำมานะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เป็นของฝั่งนี้เป็นของ GOGOTOY นะครับอ่าฝั่งนี้เป็นงานของ ZD Toys นะครับผมอ่าอันนี้หัวที่สั่งมาเพื่อจะมาเล่นกับงาน ZD Toys นะครับคือฝั่งนี้อ่านะแล้วก็ฝั่งนี้คือหัวที่ผมถอดออกจากตัวของอ่าอ่างาน ZD Toys นะครับผมมันก็เอาง่ายๆมันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเลยเนาะนะดูดูกันแบบนี้เลยอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะมาให้ดูข้อแตกต่างกันนะครับผม อันนี้เป็นงานของที่มากับตัวของ Iron Man ของ ZD Toys นะครับผมตัวนี้นะอ่าครับผม ทีนี้เราจะมาดูงานของ GOGOTOY ที่เราสั่งมาเพื่อเล่นกับตัว Iron Man แต่ละรุ่นของโทนี่สตาร์คนะครับผมอ่าอ่าเพื่อนๆดูกัน มันก็ไม่มีข้อแตกต่าง แต่ข้อที่มันแตกต่างแล้วก็มันพิเศษก็คือตรงนี้ครับผมอ่าถอดออกมาครับผม เราจะถอดหน้ากากออกมานะครับ นี่ครับผมถอดออกมา นี่นะครับผม เป็นหน้าของโทนี่สตาร์คนะครับผมนะซึ่งเขาทำมาได้เหมือนมากนะครับผมมาให้ดูกันชัดๆนะครับ นี่นะครับ ดูจากมุมด้านข้างนะครับผม อืมนี่ครับผม จมูกอืทำได้ดีคิ้วนะครับผมหนวดทำได้โอเคมากเลยนะครับผม นี่แหละครับ ตรงที่มันพิเศษนะครับผมนะตัวหน้ากากมันก็จะออกมาแยกมาให้อย่างนี้ อืมตัวนี้ส่วนมากเขาจะเล่นกับตัว Iron Man อ่าอ่า ZD Toys Mark สี่สิบสอง นะครับผมนะหน้ากากนะครับผมแล้วก็หัวโทนี่สตาร์คนะครับผม เราสามารถปิดเข้าไปได้นะครับผมนะอย่างที่ผมบอกอ่าปิดเข้าไปได้อ่าแล้วก็ตัวที่มันโอเคอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่เราดึงออกมานะครับผมดึงออกมาเราอยากให้มันเหมือนในหนังนะครับผมตัวนี้มันจะมีแม่เหล็กระหว่างหัว ระหว่างหัวตัวของโทนี่สตาร์คแล้วก็ตัวเนี่ยครับเขาจะติดแม่เหล็กตรงนี้ไว้เนี่ยครับผมให้ดูกันชัดๆนะอ่าเขาจะติดแม่เหล็กไว้นะครับผมแล้วก็อ่าเอาแม่เหล็กไปแปะตรงนี้ครับมันก็จะดูดไว้อ่าหน้ากากก็จะอยู่บนหัวของโทนี่สตาร์คแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่าหน้ากากก็จะอยู่บนหัวของโทนี่สตาร์คแบบนี้อ่านี่นะครับจะเป็นคล้ายๆแบบนี้สวยงามนะครับ เวลาที่เราเอาไปใส่กับตัวอ่างานของตัว ZD Toys นะครับผมหรือว่าใครจะไปเล่นกับตัวอื่นที่สเกลมันเท่ากันอย่างเงี้ยก็โอเคนะครับผมอ่าดูกันชัดๆไปเลยนะครับผมอ่าอย่างสวยนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ตัวหุ่นของงาน ZD Toys ให้ดูว่ามันโอเคแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมไปดูกันเลยนี่นะครับผมพอเราเอามาใส่กับตัว Iron Man ของ ZD Toys นะครับมันก็โอเคสวยนะครับผมอ่าดูแล้วก็เห็นหน้าของโทนี่สตาร์คได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โอเคแล้วก็ลงตัวมากนะครับผมตัวนี้นะครับผมอันนี้ผมยังไม่ใส่หน้ากากตัวเข้าไปนะครับผมให้โชว์แบบดูแค่ใบหน้าก่อนเลยอ่า มันจะทำออกมาได้สวยนะครับ เวลาใส่เข้าไปกับตัวหุ่นนะครับผม ซึ่งมันจะเหมือนเหมือนจริงมากนะครับผม อ่า เหมือนเรามีโทนี่สตาร์คไว้ในตู้เลยนะครับผม ต้องดูกันดีๆ ชัดเจนนะครับผม อืม เข้ากับสีหน้านะครับผม มันจะมีงานโกโกโกทอยอ่าของหัวตัวเนี้ยครับผม มันจะมีของอ่า เป็นแบบทำอ่า อ่า damage นะครับผมเป็นเลือดเต็มอ่ามีเลือดที่ใบหน้ามีอะไรของโทนี่สตาร์คด้วยแต่ผมก็ไม่ได้เลือกนะครับผมผมเลือกเป็นตัวที่หน้าปกติมานะครับผมซึ่งมันก็โอเคสำหรับงานนี้นะครับผมซึ่งทำออกมาได้ดีแล้วก็สวยงามนะครับผมสำหรับใครที่สะสมงานของอ่าตัว ZD Toys ต้องมีตัวนี้ไว้สักหัวหนึ่งก็ยังดีนะครับผม นี่นะครับผม สวยงามใช่ไหมครับอืมต้องบอกว่าโอเคเหมือนจริง ใครบอกว่าไม่เหมือนโทนี่สตาร์คนี่ผมเถียงสุดยอดเลยนะครับผม อ่าโอเค ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาใส่หน้ากากตัวหน้ากากใส่เข้าไปให้ดูกันนะครับผม นี่นะครับผมเรามาดูกันแบบใกล้ๆเวลาใส่หน้ากากเข้าไปแล้ว มันจะทำให้ตัวหุ่นมันดูสมจริงยิ่งขึ้นนะครับผม ต้องว่าสวยงามจริงๆนะครับผม งานของ GOGOTOY ครับหน้าเหมือนโทนี่สตาร์คเป๊ะเลยนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนเลยนะครับผม อ่าสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบงานนี้ก็สั่งได้ตามเพจอ่า ZD Toy นะครับ Thailand นะครับผมเขาก็จะมีขายกันให้เราสั่งได้อยู่นะครับผมอย่าลืมเข้าไปหาดูกันได้นะครับผม วันนี้ผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม เพื่อนๆทุกคนเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตัว Iron Man ตัวต่อไปให้เราดูกัน